ชีครับผมวันนี้เราจะมาดูกันว่ายูทูบเบอร์1,000 sub จะมีใครบ้างนะครับ เรื่องดาวดับ sub นะครับผมจะชมกันเลย ไป ต่อไปครับคุณพี่เลสนะครับผมมีผู้ติดตามถึง 1,260 นะครับผมชอบไลฟ์สดนะครับไปดับต่อไปกันเลย ต่อไปครับผมไม่รู้ชื่อเขาแต่ที่รู้เขาชอบรีวิว Stand นะครับเขามีผู้ติดตามถึง 10,300 นะครับผมต่อไป พี่เดนนะครับผู้ติดตามแกอยู่ที่ 58,700นะครับผม เตาอี้นะครับผมมีผู้ติดตามอยู่ที่ 86,100นะครับคนต่อไปเลยนะรีบนะ ไปพี่แกชื่อว่าพี่ออมจักรินนะครับผู้ติดตามถึง 117,000นะครับ โคตรโหดเลยใช่ไหม ครับรายการของคมช่วยไลฟ์เขามีผู้ติดตามอยู่ที่ 193,000นะครับ โอเคครับผมไปต่อไปนะครับ ชื่อว่าเป็นบอยนะครับแกมีผู้ติดตามอยู่ที่ 218,000นะครับ ต่อไปก็คือเดอะ40นะครับ 219,000นะครับผม โอ้ถือว่าห่างกัน 1,000 กับ ต่อไปก็คืออีดิตี้นะครับมีผู้ติดตามอยู่ 376,000นะครับผมเป็นตอนต่อไป นะครับใครไม่รู้นะผมไม่รู้ชื่อนะ 470,000นะครับผู้ติดตามถือว่าก็เยอะนะผมสำหรับผมก็เยอะนะครับ คุณมาเขามีถึง 509,000 กว่าผู้ติดตามเลยทีเดียวนะครับ ไปนะครับพี่คนนี้นะครับมีผู้ติดตามอยู่ที่ 844,000เป็นผู้หญิงนะครับผม เป็นคน ก็เป็นผู้หญิงมีผู้ติดตามอยู่ 912,000นะครับผม ไปคนต่อไป ก็คือ The Tang Watching นะครับมีตามอยู่ที่ 2,240,000 เขาเชิญเองครับคาชาวันเค2,604,000